สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นวันนี้นะครับ มีสวนทุเรียน 8 ไร่นะครับของอำเภอแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรีครับ เป็นทุเรียนหมอนทอง 400 ต้นนะครับ เป็นทุเรียนโตแล้วนะฮะ ทุเรียนอายุ 5 ปีนะครับนะ ที่ดินเป็นโฉนดนส4จนะครับนะติดถนนคอนกรีตเนี่ยด้านหน้านะครับนะ500-600 เมตรนะฮะ แหล่งน้ำดีนะครับ เป็นน้ำจากคลองใหญ่ สวนสะอาดบริหารจัดการดีนะครับ ภายในสวนนั้นมีบ้านพักอยู่หนึ่งหลังนะครับ สามารถอยู่อาศัยได้ฮะ ไฟฟ้าน้ำประปาเข้าถึงนะครับ ซึ่งวันนี้ที่ดิน 8 ไร่ทุเรียน 400 ต้น ทุเรียนโตแล้วนะครับ ทุเรียนประมาณ 5-6 ปี วันนี้เราขายอยู่ที่นะฮะ ยกแปลงเนี่ย 12 ล้านบาทนะฮะ ราคายังสามารถพูดคุยต่อรองได้ ถ้าทุกคนสนใจครับ 0991463979 เล่นที่ดิน Channel